Like ว่า one shot เว้ยสัตว์ Yeah อ๋อ First ที่พวกกู one shot มึงตลกอ๋อดีเซิร์ตเม็ดเดียวเข้าไปกดหมอง มากับฮาเดบัสยดสองวิ่งเก็บของเดี๋ยวพวกกูลงไปสั่งไปสอน Free Fire ไปหน้ากูหลอกมันหลอนหลบซ้ายหลบขวาจนมึงกอดหมอน one shot มาแรงเก็บไปศพสองขอแค่เม็ดเดียวไอสัตว์พวกมึงจะอดหอนที่พวกกู one shot มึงตลกอ๋อดีเซิร์ตเม็ดเดียวเข้าไปกดหมอง มากับฮาเดบัสยดสองวิ่งไปเก็บของเดี๋ยวพวกกูลงไปสั่งไปสอน Free Fire ไปหน้ากูหลอกมันหลอนหลบซ้ายหลบขวาจนมึงกอดหมอน one shot มาแรงเก็บไปศพสองขอแค่เม็ดเดียวไอสัตว์พวกมึงจะอดหอน one shot กูล่าก่อนอาละวาดยิงพวกมึงกระจายแตกและเนรนาดบอลลี่เข้าสั่งและลงไปฆ่าพวกมึงอย่ามาบ้าเจอกับ one shot ท่าทางชนะกูยากปืนโดดลงเมืองยิง มึงเจอหมัดเจอปืนเจอตีนชื่อกู one shot หาเดทเบอร์คีระวังหลับทางซ้ายพวกมึงเจอกูได้ยิงกระจายจนพวกบ้านพวกมึงแหว่งในเกม Free Fire พวกกูแก่งยิงไปทั้งหมดแล้วก็เอาของมาแบ่งที่หนึ่งในเกม one shot พวกกูแสบไอ้เหี้ยต้องยิงกับบานนี้กระจายพวกมึงแหว่งในเกม Free Fire พวกกูแก่งยิงไปทั้งหมดแล้วเอาของกันมาแบ่งที่หนึ่งในเกม one shot พวกกูแสบไอ้เหี้ยก็ใส่แม็กบรรจุกระสุนตอนยิงกระโดดกระสุนมันหมุนลากหัวคมคมเหมือนกับอสูร one shot one ทีมึงลูกสมุนบูมยิงเข้าหน้าพวกมึงสะทุนแค่พวกกูมานี่แหละคือฉุนกินเลือดมาแรงพวกกูถลุงเชนมากับแคนระดับแล้วก็ยิงพวกมึงดับที่หูคุย เชี่ย one shot เว้ยเฮีย one shot เว้ยสัตว์กระ one shot one shot Free Fire เว้ยกระกระแล้วพวกกูได้หมดมึงจำเชี่ยไว้พวกกูเบิก one shot ว่ะไอ้ซ้อ เยี่ยเยี่ยที่พวกกู one shot มึงตลกอ๋อดีเซิร์ตเม็ดเดียวเข้าไปกดหมอง มากับฮาเดบัสยดสองวิ่งเก็บของเดี๋ยวพวกกูลงไปสั่งไปสอน Free Fire ไปหน้ากูหลอกมันหลอนหลบซ้ายหลบขวาจนมึงกอดหมอน one shot มาแรงเก็บไปศพสองขอแค่เม็ดเดียวไอสัตว์พวกมึงจะอดหอนที่พวกกู one shot มึงตลกอ๋อดีเซิร์ตเม็ดเดียวเข้าไปกดหมอง มากับฮาเดบัสยดสองวิ่งไปเก็บของเดี๋ยวพวกกูลงไปสั่งไปสอน Free Fire ไปหน้ากูหลอกมันหลอนหลบซ้ายหลบขวาจนมึงกอดหมอน one shot มาแรงเก็บไปศพสองขอแค่เม็ดเดียวไอสัตว์พวกมึงจะอดหอนไอ้เหี้ยห่วย
Love makes all the difference.
มากับฮาเดบัสยดสองวิ่งไปเก็บ